มึงเป็นใครกันแน่วะ
ปี เป็นไรเปล่า เออปี เป็นไงบ้างอะ ดีขึ้นหรือยังอะ
ดีอะไรวะ
เอา เรื่องเมื่อวันก่อนไง
อ๋อ โอเคแล้วไม่ได้เป็นไร
อืม ดีแล้ว เป็นห่วงแทบแย่เลยอะ
เฮ้ยเขาเป็นห่วงกู
เออ พอปีไม่ใส่แว่น ทำผมแบบเนี้ย ก็ดูหล่อเหมือนกันนะ
เขาชมกูว่าหล่อด้วย
เฮ้ย
ฮะ เรามีอะไรติดฟันเหรอ
เปล่าอ่ะ คือเราเพิ่งเห็นนะว่าปีเอาเหล็กดัดออกแล้วอ่ะ
เขากำลังสนใจกูงั้นเข้าตามแผนในเดือนเลยดีกว่า
ปี ชอบพี่ได้ใจเหรอ
ฮะอ๋อ เปล่าคือ เราแค่อยากจะถามนานว่า วันศุกร์นี้ว่างปะ
อืม ยังไม่ชัวร์เลยอะดิ ทำไมหรอ
คือ นานรู้จักงาน Blind in Love ปะ
รู้จักนะ ทำไมหรอ
นานมีคู่ไปด้วยยัง
ยังเลยอะ
นานไปกับเราไหม
อืม เราขอคิดดูก่อนนะ แต่เรายังไม่รู้เลยอะว่าจะมีธุระอะไรหรือเปล่าดิ เฮ้ย ปีเราไปก่อนนะเราไปเรียนสายแล้วอะบ๊ายบาย
โอเค รีบๆแล้วกัน เดี๋ยวอาจารย์ว่า เดี๋ยวจะ
ขอคิดดูก่อนแปลว่าอะไรวะ ก็แปลว่าขอคิดดูก่อนไง คิดว่าอะไรจะไปไม่ไปเหรอ
เอานิสิตครับ รีบหน่อยครับ ตรงไหนยังมั่งอยู่
อะไรของมึง
แต่งตัวไม่เรียบร้อยอ่ะ
กูทำเองได้
มาสายเร่งเสียงดังอีกอยู่เฉย
Before begin, don't forget to wear your gloves, masks, and button up your clothes. In this operation, student will study the submental triangle and submandibular triangle.
เห็นไหมมีใครรักเธอ